สวน238เนี่ยเอา พอวันนั้นไปรำกันอยู่ที่กุดหวายไปเป็นทุนในการที่จะ จัดงานฉลองเมืองปีต่อๆไปนะครับท่านก็เลย บอกว่า จังหวัดศรีสะเกษต้องประกาศ ความน่าอยู่ก็คือความเป็นเมืองแห่งสวนสาธารณะ เอาไปสมทบที่จะสร้างอนุสรณ์238 ปีก็คือสร้างสวนสาธารณะ
อะไรมากหรอก มันสุดที่สุดของชีวิตแล้วเนาะ
เจริญพรทุกท่านเลย วันนี้ก็ ดีใจที่ได้มาร่วม ในพิธี
โอ้สี่ผืนพอดีเลย
สี่ผืนพอดี สี่คนโอเค
เสงี่ยมนะคะ จริงๆแล้วทางมูลนิธินะคะ
1 2 3ครับ1 2 3ครับ1 2 3 ครับ
เมื่อช่วงปีที่ผ่านมาก็มี
1 2 3
ทางทีม ค่ะ สาธุ ค่ะเป็นเครื่อง บรรเทาความหนาวนะคะลมหนาวกำลังมาแล้ว
ดูบ้านนะครับ1 2 3
ปัญหาที่พักอาศัย ไม่แข็งแรงเลย เวลามีฝนตกลม
พระคุณเจ้าท่านก็จะ ได้ให้การช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับ
มองกล้องนะครับ1 2 3
ขอบคุณครับครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับ
ขอบพระคุณไปยังสำนักงานจังหวัดศรี